วันนี้จะพามาชมสะพาน สาม แบบ สาม สไตล์ ที่ต้องห้ามพลาดในโตรอนโตประเทศแคนาดากันครับ สะพานแรกครับอยู่ใจกลางเมืองโตรอนโตบริเวณดันดัสสแควร์ครับเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างห้างสรรพสินค้าอีตันเซ็นเตอร์กับห้างฮัดสันเบย์ นี่นะครับ รูปทรงดูสวยแปลกตา ดูล้ำยุคล้ำสมัยก็ว่าใช่นะครับจะดูลึกลับก็ใช่อีกเหมือนกันผมเลยเรียกสะพานนี้ว่าสะพานทะลุมิติ จะว่าไปก็ดูเหมือนใยแมงมุมเหมือนกันนะครับนี่ สะพานนี้ถ้ารอจังหวะคนว่างๆถ่ายรูปออกมาอย่างสวยครับ มาถึงสะพานที่สองครับอยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกของตัวเมืองโตรอนโตห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตรเรายังสามารถเห็น ซี เอ็น Tower สัญลักษณ์ของโตรอนโตได้อย่างชัดเจน สะพานที่ว่าคือสะพาน Humber Bay Arch Bridge สะพานนี้แหละครับ บริเวณรอบๆสะพานจะเป็นสวนนะครับมีทางเดินจะมาเดินวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานรวมถึงนั่งชมวิวดีทั้งหมดครับ สะพานนี้เป็นสะพานคนเดินนะครับรถยนต์ขึ้นไม่ได้ก็มีเฉพาะคนกับรถจักรยานเท่านั้นครับที่ขึ้นมาได้ วิวสวยมากๆโดยเฉพาะถ้ามาช่วงเช้านะครับตอนพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยจับใจเลยสำหรับสะพานนี้ครับการเดินทางเนี่ยสามารถเดินทางมาโดยรถโดยสารหรือรถเมล์ได้ มาถึงสะพานที่สามนะครับเรานั่งรถไฟ โกเทรนมาลงที่สถานีพิคเคอริง นี่แหละครับสะพาน Pickering Go Pedestrian Bridge หรือสะพานลอยดีๆนี่เองสะพานนี้มีอะไรเด็ดตามกันมาครับ เข้ามาด้านในสะพานกันครับ สะพานนี้ความสวยเนี่ยอาจจะสู้สองสะพานแรกไม่ได้ แต่เป็นสะพานที่ต้องมาสักครั้ง เพราะนี่คือสะพานลอยที่ถูกบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กเป็นเจ้าของสถิติโลก สะพานลอยแบบปิดที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาวทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ เมตร พาดผ่านถนนไฮเวย์ สิบสี่ เลน หก รางรถไฟและถนนธรรมดาอีก สอง เลน สุดจริงๆครับ ถ้ามีโอกาสมาโตรอนโตประเทศแคนาดา หาโอกาสมาเยี่ยมชมทั้งสามสะพานนี้นะครับ